โอ้ เป็นคลื่นปลาอะไรเนี่ย อืมช่อนเองด้วย โดนครับใส่ดีด้วยครับ มันเป็นคลื่นมาได้ครับตีไปอ่ะ ตีไกลมันเป็นคลื่นเลยครับตีไม้แรก ใส่สวยเลยโอ้ สวยเลยตัวนี้ มันตีตีไปไม้แรกครับมันคลื่นมาอ้วนมากเลยครับดูดิ สี่ขีดได้เลยตัวนี้อ้วนมากเลยนะ อ้วนสั้นป้อมเลยครับ เดี๋ยวที่กัดกบไฟครับเข้าไปมุมปากครับ ตีไปไม้แรก มีอาการครับมันคลื่นเลยครับ ไม้สองกัดแล้ว ไม้คลองสองน้ำครับ น้ำวันนี้น้ำน้อยน้ำลดเลย ไม้ครับไซส์โอเคเลยตอนนี้ ผมว่าประมาณสามขีดกว่าสี่ขีดได้ตีว่าสี่ขีดได้อ้วนมากเลยครับ ไปครับติดตามชมมานานต่อครับ ย้อนแสงนะครับ อยู่ ตัวไม่ใหญ่ หลุดแล้วมั้งยัง อยู่ครับ มันปากเลย เอาได้อยู่ ไม้เดียวเลยครับตี มาแล้วครับแต้มที่สอง จากแต้มแรกนานเลยครับ ก่อนละหมายกันนะแต่ แต้มที่สองถ้าขีดได้ครับประมาณ ประมาณขีดนะครับเดี๋ยวที่กัดกบไฟครับเหมือนเดิม ประมาณขีดนึง หมายคล้องครับผมหมายคล้องหมายเดิมนะครับ มาเกือบทุกวันเลย <laughs> ไม่รู้จะไปตกไหนครับอยู่ใกล้ๆบ้านเนี่ยใกล้ที่สุดแล้วไปครับติดตามชมมานะต่อครับ วนว่าอะไรเนี่ย โดนครับ ไม้เดียวเลยครับพุ่งมากัด เต็มปาก ใส่โอเคครับสามขีดได้ครับ เอาไม่ถึงสามขีดประมาณสองขีดเกือบสามไหมครับ เดี๋ยวที่กัดกบไฟครับผมผมมาอีกวันนึงครับผม หาแต้มหาผลงานเพิ่มครับ มานี่รวมก็รวมกับวันก่อนสองแต้มนี้นี่แต้มที่สามครับ ตีไปไม้เดียวเองครับกัดเลย เดี๋ยวได้กัดกบไฟครับผม ไปครับติดตามชมผลงานต่อครับ อุ้ย มีจริงกัดกระชากครับ โอ้ยยังไม่ทันกัดดึงเลยอ่ะ เสียดายมากครับไซส์ดีไซส์สองขีดได้ สองหรือสามวะเห็นตัวแล้ว กัดดึงตุ๊บเลย ทำอะไรไม่ได้เลยแบบนี้ กัดเซียนมากเลย <laughs> ไปครับเดี๋ยวลองตีอีกเผื่อมีอีกครับตัวตัวนั้นไม่เอาแล้วแหละ <laughs> ร้ายจริง ตัวครับตัวนี้ โอ้ไซส์ใหญ่ด้วยครับ ตึงเลย ดึงกัดกัดกระชากเหมือนกันตอนนี้ครับแต่เต็มปากมันกัดเต็มปากครับตอนนี้ โอ้ <laughs> โอ้พลาดตัวนู้นไล่ไล่ เนี่ยตรงนี้ครับตัวนี้ตัวที่กัดกระชากครับ แล้วถัดไปตรงนู้น ตัวอีกตัวครับตัวนี้ได้ครับ ไซส์ประมาณนี้ครับตัวที่กัดเมื่อกี้ กัดเต็มปากเลยตัวนี้ อืมไซส์ประมาณนี้ครับตัวนี้เลย สองขีดกว่าๆเกือบสามไปครับตอนนี้ เท่ากับตัวที่ผมได้เมื่อกี้ครับ แต้มที่สามครับ <laughs> ของอีกวันนะครับรวมรวมจากรวมจากของเมื่อวันวันก่อนครับวันก่อนสองตัว นี่เท่ากับเป็นแต้มที่สี่แล้วตัวนี้ครับ เดี๋ยวที่กัดกบไฟครับเหมือนเดิม กัดดึงเหมือนกันตัวนี้ครับ กัดได้ปุ๊บดึงเลยครับแต่ผมวัดทันนะ <laughs> ผมวัดทันเต็มปากเลยมันกัดตั้งใจมากตัวนี้ ไปครับติดตามชมผลงานต่อครับ ครับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับผม ครับวันนี้ก็ได้ไปสองแต้มครับรวมกับวันก่อนด้วย สองแต้มครับรวมเป็นสี่แต้มครับบอกเอามารวมกันเลยครับ สองวัน <laughs> ขอบคุณสำหรับการรับชมครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ